สวัสดีครับเบลเองนะครับ วันนี้นะครับจะเป็นคลิปแนะนำมือถือราคาไม่เกิน สี่พัน บาทนะครับ ผมหามาให้ทั้งหมด ห้า รุ่นด้วยกัน จะเป็นรุ่นที่ใหม่หมดเลยนะครับผมกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเนี่ยตอนนี้ก็เดือนสิงหาคมแล้ว มีหลาย ๆ รุ่นเลยนะครับที่เขาเปิดตัวออกมาแล้วก็น่าสนใจมาก ๆ เลย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยงบ สี่พัน บาทนะครับจะไปเน้นเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมจะไม่ค่อยเน้นเรื่องเกมแรง ๆ สักเท่าไหร่นะแต่ก่อนอื่นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์สั่งซื้อของทุกรุ่นเลยนะครับที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆไปไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับผมก็จะเป็นลิงก์จากทาง Official เลย ก็จะได้ของแท้แน่นอนนะครับส่งตรงจากแบรนด์เลยนะครับอ่ะจะมีรุ่นไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้เลย สำหรับรุ่นแรกของวันนี้นะครับก็คือ realme C สิบเอ็ด มือถือรุ่นเล็กสุดของทาง realme เลยนะครับที่เปิดตัวในกลางปีนี้โดดเด่นด้วยแบตที่ให้มาอย่างเยอะเลยนะครับจุใจมากๆแล้วก็กล้องที่สามารถถ่ายในที่มืดได้ดีที่สุดนะครับผมในงบนี้กับราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus เป็นหน้าจอแบบ Mini Drop Full Screen อัตราส่วนหน้าจอต่อเครื่องเนี่ยให้ถึง แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลือกใช้หน่วยประมวลผลเป็น Helio จี สามสิบห้า ความเร็ว สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ให้แรมมาที่ สอง กิก แล้วก็ความจุที่ สามสิบสอง กิกนะครับสำหรับ ซี พี ยู จี สามสิบห้า นะครับ ก็จะเทียบเท่ากับ Snapdragon สี่สามเก้า นะครับ แต่ว่าตัว จี สามสิบห้า ของ MediaTek เนี่ย จะสามารถเล่นเกมได้ดีกว่าเล็กน้อย ตัวกล้องเนี่ย กล้องหลังนะครับ จะให้มาเป็นเลนส์คู่เลย สิบสาม ล้านพิกเซล บวกกับเลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้านพิกเซลนะครับ ให้ f มาที่ สองจุดสอง รุ่นนี้จะเป็นกล้องที่ชูจุดเด่นว่าสามารถถ่ายในที่มืดได้ดีนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีโหมด Super Night Scape นะครับผม ที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถถ่ายภาพตอนกลางคืนได้สวยงามมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งส่วนใหญ่ในมือถือราคาเรท สี่พัน เนี่ยจะไม่มีโหมดกลางคืนมาให้แน่นอนนะครับ รุ่นนี้ให้มา ส่วนกล้องหน้าเนี่ยจะให้มาที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ f สองจุดสี่ และยังสามารถใช้ในการปลดล็อกใบหน้าได้ด้วยนะครับผม แบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยนะอ่าสามารถใช้งานได้ทั้งวันรวมไปถึงไป สอง วันก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นคนใช้อะไรมากมายนะครับผม สามารถ standby ได้นานสูงสุด สี่สิบ วันเลย แล้วก็รุ่นนี้เนี่ย realme C สิบเอ็ด นะครับ สามารถเปลี่ยนตัวเครื่องเนี่ยเป็นแบตสำรองให้กับอุปกรณ์อื่นๆได้ด้วยนะครับผม เรียกง่ายๆก็คือเป็น power bank นั่นเองนะครับผม สำหรับสเปคอื่นๆนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีสแกนลายนิ้วมือมาให้นะครับผม ก็อย่างที่บอกไปว่าสามารถสแกนใบหน้าได้เนาะ แล้วก็ใส่ซิมได้ สอง ซิมนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งสล็อตแยกด้วยนะที่ใส่ เอส ดี card ก็คือมี สาม สล็อตนั่นเอง รันบนระบบปฏิบัติการ Android สิบ นะครับ ครอบทับด้วย realme ยู ไอ เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ กับราคา สามพันหนึ่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยก็จะได้เหรียญคืนมาอีก สองร้อยแปดสิบ เหรียญเลยนะ สูงสุดที่ สองร้อยแปดสิบ เหรียญ เท่ากับว่าเราจ่ายแค่ สามพันสองร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้นเองกับสเปคที่เขาให้มาเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะอืมซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ราคาเทียบเท่ากับ realme ซี สาม ในรุ่น แรม สอง กิกนะครับผม ซึ่งตัว ซี สาม เนี่ยก็จะดีกว่าตรงที่จะเอาไปเล่นเกมได้ลื่นๆนั่นเอง แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเน้นเรื่องการถ่ายภาพตอนกลางคืนเป็นหลักนะครับผม มาถึงรุ่นที่สองของวันนี้นะครับ Samsung Galaxy M สิบเอ็ด มือถือรุ่นเล็กสุดเลยนะครับสำหรับซีรีส์ M จากทาง Samsung โดดเด่นด้วยหน้าจอเจาะรู ตัวหน้าจอเนี่ยมีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วก็กล้องให้มาถึง สาม เลนส์เลย สามารถถ่ายได้ทุกสถานการณ์ กับราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม มาพร้อมกับหน้าจอ Infinity O Display ขนาด หกจุดสี่ นิ้วนะครับ ให้ความละเอียดมาที่ เอช ดี Plus เป็นจอแบบเจาะรูเลนส์กล้องนะครับ ทำให้เราสามารถใช้งานได้เต็มตามากขึ้นนั่นเอง หน่วยประมวลผลที่เลือกใช้เนี่ยจะเลือกใช้ Snapdragon สี่ห้าศูนย์ นะครับ ที่มีความเร็ว หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ ให้แรมมาที่ สาม กิก แล้วก็ความจุที่ สามสิบสอง กิก สำหรับหน่วยประมวลผลรุ่นนี้เนี่ยก็จะไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับ แถมจะเป็นรุ่นเก่าไปซะด้วย ก็เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปแบบทั่วไปมากๆอ่ะ เอาไว้เล่นเฟซ เล่น ไลน์ เล่นอ่า Instagram นะครับ เล่นโซเชียลต่างๆได้นะครับ อย่างลื่นไหล แต่ว่าเล่นเกมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับผม ส่วนเรื่องกล้องนะครับ กล้องหลังเนี่ยจะให้มาถึง สาม เลนส์เลยนะครับผม มีเลนส์ธรรมดาที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด เลยนะ สามารถถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีมากนั่นเอง แล้วก็ตัวเลนส์ Ultra Wide เนี่ยให้มาที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีเลนส์เอาไว้ถ่ายหน้าชัดหลังเบลออีก สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ มีโหมดถ่ายหน้าชัดหลังเบลอมาให้ด้วย ก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมาในภาพนั่นเองนะครับผม ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมระบบชาร์จเร็วอีก สิบห้า วัตต์นะ อ่า ราคาไม่ถึง สี่พัน บาทนะครับ รุ่นนี้ให้ระบบชาร์จเร็วมาด้วย สิบห้า วัตต์ แล้วก็แบต ห้าพัน ด้วย ถือว่าใช้ได้ข้ามวันแน่นอนนะครับผม แล้วก็ชาร์จเร็วอีกด้วย ส่วนเรื่องความปลอดภัยเนี่ยให้สแกนลายนิ้วมือมาที่ด้านหลังเครื่องด้วยนะครับผม สเปคอื่นๆนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ ยู เอส บี Type C แล้วนะครับผม ก็พ่วงมาถึงการชาร์จเร็วนั่นเอง ใส่ได้ สอง ซิมนะครับ แล้วก็รันบน Android สิบ ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ กับราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็รุ่นนี้เนี่ย Galaxy M สิบเอ็ด นะครับ ถือว่าเป็นมาตรฐานทั่วไปของมือถือ Samsung เลย ที่มักจะให้ทุกอย่างมาครบๆนะครับ ในแบบที่พอดีพอดีกับการใช้งานของเรานะครับ ในงบ สี่พัน บาทเนี่ย ก็ได้หน้าจอที่ใหญ่ ได้กล้อง สาม เลนส์นะครับ ถ่ายได้ทุกสถานการณ์นะครับผม มีสแกนลายนิ้วมือมาให้ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ แล้วก็มีระบบชาร์จเร็วผ่านทาง ยู เอส บี Type C ด้วยนะครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่คุ้มๆอยู่เหมือนกันนะ รุ่นที่ สาม ของวันนี้นะครับ OPPO A สิบสอง ก็เป็นมือถือรุ่นเล็กสุดอีกแล้วนะครับ จากทาง Oppo นั่นเอง โดดเด่นด้วยกล้องคู่นะครับ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ แล้วก็มีการปลดล็อกลายนิ้วมือด้วยนะครับ กับราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดสองสอง นิ้ว พร้อมเทคโนโลยีป้องกันดวงตาจากแสงสีฟ้าด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการใส่ใจจากทาง Oppo นะครับที่ใส่เทคโนโลยีที่ช่วยลดแสงสีฟ้ามาให้เรานั่นเอง ส่วนเรื่องของการใช้งานทั่วไปนะครับผมจะเลือกใช้หน่วยประมวลผลเป็น Helio พี สามสิบห้า นะครับ ความเร็ว สองจุดสามห้า กิกะเฮิรตซ์ ให้แรมมาที่ สาม กิก ความจุที่ สามสิบสอง กิกนะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปนะครับ แล้วก็เล่นเกมที่มีกราฟิกไม่ได้สูงมาก ส่วนเรื่องกล้องนะครับ กล้องหลังเนี่ยจะเป็นกล้องคู่นะครับ ประกอบไปด้วยเลนส์ สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง นะครับ ซึ่งเป็นเลนส์ปกตินั่นเอง แล้วก็มีเลนส์ถ่ายหน้าชัดหลังเบลออีก สอง ล้านพิกเซล มีฟังก์ชันมาให้เราเลือกใช้มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ โหมดเพิ่มสีสันให้สดขึ้นด้วย ส่วนกล้องหน้าเนี่ยจะให้ไปที่ ห้า ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับผม แบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มาที่ สี่พันสามร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ ด้วยความที่ไม่ได้ใช้ ซี พี ยู ที่แรงมากนะครับ ทาง Oppo เนี่ยเขาก็เคลมมาว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถจะดูหนังนะครับ ดูวิดีโอเนี่ยได้ถึง สิบเจ็ด ชั่วโมงเลย แล้วก็สามารถเล่นเกมได้อย่างต่อเนื่องเนี่ย แปด ชั่วโมงนะครับ ส่วนสเปคอื่นๆนะครับ ก็จะมีระบบความปลอดภัยที่สแกนใบหน้านะครับ แล้วก็มีสแกนลายนิ้วมือมาให้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีระบบเสียง Dirac ด้วยนะครับผม ซึ่งสามารถปรับเสียงให้เป็นเสียงที่ดีที่สุดโดยอัตโนมัตินะครับ เพื่อให้คุณดื่มด่ำไปกับการเล่นเกมหรือว่าดูวิดีโอนั่นเอง รุ่นนี้ใส่ได้ สอง ซิมนะครับ แล้วก็รันบน Android Pie เก้าจุดศูนย์ ครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชัน หกจุดหนึ่ง กับราคาที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ซึ่ง Oppo A สิบสอง เนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ถูกที่สุดของ Oppo แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าสเปคเนี่ยจะไม่ได้ดีที่สุด แต่ก็สามารถใช้งานได้อย่างครบครันเช่นกัน สาวก Oppo ซื้อไปเนี่ยยังไงก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม มาถึงรุ่นที่ สี่ ของวันนี้นะครับ Infinix Note เจ็ด Lite ก็จะเป็นรุ่นที่โดดเด่นเรื่องของแรมแล้วก็ความจุนั่นเองนะครับ ที่ให้มาเยอะกว่ารุ่นอื่นมากๆเลย แล้วก็ยังมีระบบเสียงที่ดีที่สุดของวันนี้อีกด้วย กับราคา สามพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผม มาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดหก นิ้ว ให้ความละเอียดมาที่ เอช ดี plus ซึ่งขอบจอเนี่ยก็จะมีความบางมากๆเลยนะครับ มีพื้นที่ที่ใช้สอยหน้าจอเนี่ยถึง เก้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าเป็นจอแบบเจาะรูด้วยนะครับผมทำให้เราสามารถใช้งานได้เต็มตามากๆอีกเช่นกัน หน่วยประมวลผลของรุ่นนี้เนี่ยก็จะเลือกใช้ Helio พี ยี่สิบสอง นะครับผม ให้แรมมาที่ สี่ กิก แล้วก็ความจุที่ หกสิบสี่ กิก นะครับ อ่ะ พอแรมเยอะความจุเยอะนะครับ เขาก็ไปลด ซี พี ยู ลงแทนนะครับผม สำหรับ พี ยี่สิบสอง เนี่ยก็ถือว่าเป็น ซี พี ยู ที่เก่าพอสมควรแล้วนะ แต่ว่าก็ยังเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปอยู่นะครับผม พวกใช้งานโซเชียลต่างๆเนี่ยก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ บวกกับแรมที่ให้มาถึง สี่ นะครับผม ก็จะช่วยให้เราสามารถใช้งานได้ลื่นไหลขึ้นนั่นเอง ส่วนเรื่องกล้องของรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นกล้องที่ให้มาถึง สี่ เลนส์เลยนะครับผม มีเลนส์หลักที่มีความละเอียดสูงที่สุดของวันนี้อีกเช่นกันนะครับ ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด สามารถถ่ายในที่แสงน้อยได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็มีเลนส์ macro มีเลนส์ depth sensor อย่างละ สอง ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีเลนส์ คิว วี จี เอ นะครับผมที่น่าจะเป็นกล้องที่ช่วยปรับโทนสีให้เข้ากับซีนต่างๆนะครับผมหรือว่าจะเป็นกล้อง เอ ไอ นั่นแหละนะส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็จะให้มาที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับก็เป็นกล้อง เอ ไอ เช่นกัน สามารถเซลฟี่ได้สวยเนียนใสนะครับผมสีเนี่ยดูเป็นธรรมชาติดี ส่วนแบตเตอรี่รุ่นนี้เนี่ยให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยนะครับผมแต่ว่าไม่มีระบบชาร์จเร็วมาให้นะ ทาง Infinix เนี่ยเขาเขียนว่าสามารถชาร์จ สอง ชั่วโมงเนี่ยใช้งานได้ถึง สี่ วันเลยนะ เพราะว่าแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เนี่ยจริงๆมันก็standby ได้หลายวันอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ถึงจะเล่นเกมเยอะใช้โซเชียลเยอะอะไรเงี้ยก็ยังสามารถใช้งานได้ข้ามวันอยู่นะ ส่วนสเปคอื่นๆนะครับรุ่นนี้เนี่ยให้สแกนลายนิ้วมือมาที่ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นเดียวที่ให้สแกนลายนิ้วมือมาแปลกๆดีนะครับผมอยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่อง แล้วก็ระบบเสียงของเขาเนี่ยเป็นระบบเสียงแบบ ดี ที เอส เลย ให้ระบบเสียงที่กระหึ่มมากๆเลยนะครับแบบสเตอริโอเลย สามารถดูหนังเล่นเกมเนี่ยได้อารมณ์มากขึ้นนั่นเอง ไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะใส่หูฟังหรือว่าไม่ใส่หูฟังเนี่ยก็จะได้ใช้ระบบเสียงนี้เช่นกันนะครับผม แล้วก็ใส่ซิมได้ สอง ซิมนะครับผมรันบน Android สิบ แล้วครอบทับด้วย XOS เวอร์ชันหกจุดศูนย์ นะครับ กับราคา สามพันเจ็ดร้อยเจ็ด บาทนะครับ Infinix Note เจ็ด Lite เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่เน้นอยากได้แรมเยอะๆนะครับ แล้วก็ความจุเยอะๆ เอามาถ่ายรูปนะครับผม เอามาโหลดแอปเยอะๆ แล้วก็ยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ด้วยนะครับ ก็ใช้งานได้ข้ามวันอย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็มีระบบเสียงที่ดีมากๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใส่หูฟังก็ตามนะครับ มาถึงรุ่นสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็คือ Xiaomi Redmi เก้า รุ่นนี้จะเป็นมือถือที่เหมาะกับการเล่นเกมที่สุดของวันนี้นะครับ เพราะว่าให้หน่วยประมวลผลมาแรงที่สุดแล้ว และก็ยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่อีกด้วย ยังไม่หมดนะครับ ยังมาพร้อมกับกล้องถึง สี่ เลนส์ด้วยนะครับผม กับราคา สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้าสาม นิ้ว แล้วก็ให้ความละเอียดมาสูงสุดของวันนี้เลยนะครับสำหรับหน้าจอเนี่ยถึง Full เอช ดี Plus ในราคา สี่พัน บาทนะครับผม ไม่มีรุ่นไหนให้แล้วนะ Full เอช ดี เนี่ย รุ่นนี้คือให้ Full เอช ดี มานะครับผม พร้อมเทคโนโลยีที่จะปกป้องดวงตาเราจากแสงสีฟ้าอีกด้วยนะครับผม ก็เรียกได้ว่าใส่ใจเรื่องจอมากๆเลยนะครับรุ่นนี้สำหรับหน่วยประมวลผลของรุ่นนี้เนี่ยจะเลือกใช้เป็น MediaTek Helio จี แปดสิบ นะครับ ที่มีความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ให้แรมมาที่ สาม กิก แล้วก็ความจุที่ สามสิบสอง กิกนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นรุ่นเดียวที่เล่นเกมได้ลื่นไหลที่สุดในวันนี้นะครับ ถ้าใครอยากซื้อไปเล่นเกมนะครับ ต้องซื้อรุ่นนี้รุ่นเดียวเลยนะครับผม ส่วนเรื่องกล้องนะครับก็จะเป็น สี่ กล้อง เอ ไอ เลยนะครับ ประกอบไปด้วยเลนส์หลักที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ เอฟ สองจุดสอง แล้วก็มีเลนส์มุมกว้างพิเศษหรือว่าเลนส์ Ultra Wide Angle เนี่ยให้มาถึง แปด ล้านพิกเซลเลยนะอ่าแล้วก็มีเลนส์วัดระยะชัดตื้นอีก สอง ล้านพิกเซล บวกกับเลนส์ macro ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ นอกเหนือจากที่จะเน้นเกมแล้วเนี่ย กล้องเขาก็ทำออกมาได้ดีมากๆอีกเช่นกันนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่ให้มาครบที่สุดแล้วนะครับสำหรับทั้งเรื่องเกมแล้วก็เรื่องกล้อง ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ เอฟ สองจุดศูนย์ แบตเตอรี่ให้มาที่ ห้าพั พันยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมระบบชาร์จเร็วอีก สิบแปด วัตต์ ที่ไม่มีในรุ่นอื่นนะ เพราะว่ารุ่นอื่นเนี่ยถึงจะให้มาก็ให้มาที่ สิบห้า วัตต์เท่านั้นนะครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยให้ชาร์จเร็วมาที่ สิบแปด วัตต์ สามารถดูหนังต่อเนื่องได้ถึง สิบแปด ชั่วโมง แล้วก็เราสามารถใช้ จี พี เอส นำทางเนี่ยเขาบอกว่าใช้ได้ถึง สิบเก้า ชั่วโมงเลยนะครับผมสำหรับสเปคอื่นๆนะครับ ก็จะมีสแกนลายนิ้วมือมาให้ แล้วก็เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับรุ่นนี้ รุ่นอื่นที่ผมไม่ได้พูดว่ามีพอร์ตนู่นนี่หรือเปล่าเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่ Type C นะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีระบบตัดเสียงรบกวนอีกไมค์หนึ่งด้วย แล้วก็มีอินฟราเรดที่จะช่วยควบคุมอุปกรณ์ภายในบ้านอีกด้วยนะครับผม ใส่ได้ สอง ซิม แล้วก็รันบน Android สิบ ครอบทับด้วย MIUI เวอร์ชันสิบสอง นะครับสำหรับ redmi เก้า นะครับผมบอกได้คำเดียวว่าเป็นราคาที่ถูกแล้วก็สเปคกินขาดทุกรุ่นเลย อันนี้พูดถึงเรื่องแค่สเปคนะครับ ไม่รวมพวกศูนย์บริการอะไรเงี้ยคงจะไปสู้ Samsung อะไรเงี้ยไม่ได้เนาะแบบว่าหาซื้อก็คงไม่ได้แบบหาซื้อได้ง่ายขนาดเหมือน Realme หรือว่า Oppo อะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่ของพวกนี้เนี่ยจะขายแต่ทางออนไลน์เท่านั้น แต่พูดถึงเรื่องสเปคเนี่ยถือว่ากินขาดทุกแบรนด์อยู่แล้วนะครับทั้งหน้าจอหน่วยประมวลผลนะครับผมเล่นเกมได้ดีที่สุดใน rate สี่พัน แน่นอนนะครับ แบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่มากๆ แล้วก็ระบบชาร์จเร็วอีกด้วย จะบอกว่าอวยก็ต้องอวยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นคนที่เน้นสเปคแรงๆนะครับผม โดยรวมเนี่ยถือว่ามันถูกมากๆจริงๆนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ห้า มือถือที่ผมแนะนำเพื่อนๆไปนะครับผม อย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจรุ่นไหน ผมก็จะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับผมก็จะเป็นลิงก์จากทาง Official เลยไม่ใช่ลิงก์จากทางร้านตู้นู่นนี่นั่นอะไรไม่ใช่นะ เป็นลิงก์จากทางแบรนด์เองนะครับ เป็น store ของเขาเองนะครับผมที่เอาไปขายใน Shopee Lazada ก็หวังว่าจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกซื้อมือถือในงบ สี่พัน บาทได้ตรงใจที่สุดนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับก็ไม่ขออะไรมากนะครับ อย่างน้อยก็ช่วยคอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้วิดีโอนี้นะครับผมอยากจะเห็น react เพื่อนๆว่าชอบรุ่นไหนอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ดูมาจนจบ ยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะลงในทุกๆ สัปดาห์สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย